สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel TP Coder นะครับ ก็สำหรับในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาเป็นเชิงของสาย Maintenance แทนที่จะเป็นสายของ Development และก็ Design นะครับ ก็ด้วยความที่ว่าเรานะครับผมใช้ Tech แบบ Advanced ใช้นู่นใช้นี่ก็แบบว่าทุกอย่างเร็วไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาตันที่ว่าเราไม่สามารถที่จะ tracking กลับไปได้เลยว่ามันเกิด error แบบไหน หรือว่ามันมี status อะไรในปัจจุบันไม่มีความหมายนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นวิดีโอที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงกับการจะว่ายังไงดี core ของตัว Design System แต่ว่าเวลาที่เราดีไซน์ตัวระบบหรือแอปพลิเคชัน การที่มีการดีไซน์และรองรับตัว metric ตัว log หรืออะไรพวกนี้ต่างๆ ไว้อยู่แล้วนะครับ จะทำให้ชีวิตนักพัฒนาชีวิต engineer ทุกๆคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น PM ไม่ว่าจะเป็นตัว QA SA นะครับจำเป็นหมดเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่ามันก็ควรจะเป็นวิดีโอที่ผมจะต้องมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ไอพวกคอนเซปต์ทั้งหมดตัวนี้ที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับผมจะเรียกมันว่า observability แล้วกันนะครับ observability เนี่ยก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นความสามารถในการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมองเห็นได้ว่าอะไรเกิดขึ้นกับแอปพลิเคชันเราได้บ้างนะครับผมซึ่งมันจะถูกแบ่งออกเป็น 3 อันหลักๆ ด้วยกันก็คือตัวที่เรียกว่า metric log แล้วก็ tracing นะครับ ก็ metric นะครับผมก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าในขณะนั้นนะครับผมแอปพลิเคชันของเรานะที่รันอยู่ในระยะเวลาหนึ่งนะมีstatus แบบไหน มีรูปแบบของการใช้ Memory สูง การใช้ CPU สูง การใช้ Memory ต่ำ มีtraffic ประมาณไหน อันนี้ก็คือใน part ของ monitoring นะครับ แล้วก็ logging นะครับ logging ก็คือจะเป็น part ที่เป็นการบ่งบอกว่า event ที่เกิดขึ้นภายในระบบของเราในตอนนั้นมีอะไรบ้างนะครับผม ซึ่งข้อดีของการมี log ก็คือเมื่อไรก็ตามที่มันเกิด error หรือว่ามี inquiry ต่างๆ เนี่ย เราสามารถที่จะเช็คได้ว่า เอ้ย เวลาในตอนนั้นน่ะ มันมีอะไรเกิดขึ้น แล้วเราก็สามารถที่จะดูได้ว่า อ๋อ มันเกิดจาก A เกิดจาก B เกิดจาก C อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ part tracing ผมไม่ได้เข้ามาในนี้เนาะ แต่ว่าตัว tracing ก็คือเวลาที่เรามีการ request อะไรแบบนี้นะครับ ผมก็จะมีการที่บอกว่าจาก point A ไป point B ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ จาก point B ไป point C ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ แล้วโดยรวมตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ มันจะทำให้เรารู้ว่าจุดไหนเราสามารถที่จะ optimize มันได้นะครับ อย่างเช่นบางอันเนี่ยมันดูไม่สมเหตุสมผลที่มันจะยาวเลยนะ แต่ว่าโอเค มันดันใช้เวลาตัวนี้ไปเยอะนะครับ ก็เลยเกิด bottleneck ตัวของการ interaction ระหว่าง service นี้ service นี้ทำให้เราสามารถที่จะไปเช็คได้ว่า การ interaction กันระหว่างตรงนี้เนี่ยมันควรจะนานแบบนี้ หรือเราสามารถที่จะทำให้มันเร็วกว่านี้ได้นะครับ ก็คือเป็นการแก้ไขปัญหา issue ตรง bottleneck ตัวนี้นั่นเองเนาะ แล้วคราวนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าเรา นู่นนี่นั่นแล้วนะครับผมก็จะมีอีกคอนเซปต์หนึ่งนะครับผมซึ่งเราจะเรียก part นี้ว่าการทำ alert นะครับ ก็คือว่า เวลาที่เมื่อใดก็ตามที่ ตัวของ System ของเรานะครับผมมันไปอยู่ในจุดที่ รู้สึกว่ามัน almost วิกฤตแล้วนะครับ almost วิกฤตก็คือจะมีสิ่งที่เรียกว่า alert นะครับผมแล้วก็จะเป็นการ integration เข้ากับตัว alert system เนาะซึ่งตัวที่นิยมในปัจจุบันก็คือตัว PagerDuty นะครับ ก็โอเค เราก็จะตั้งว่ามันตั้งจะให้มัน alert ยังไงล่ะ alert กับตัว Slack alert กับตัว มือถือ ส่ง noti มือถือ หรือว่า call เข้ามือถือเลยนะครับ ก็โอเค บางครั้งก็อาจจะแบบว่าเกิดขึ้นมากลางดึก เราก็ต้องลุกขึ้นมาดูว่าอะไรมันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้นะครับผมไอ้ part ตัวนี้ทั้งหมดนะ part ตัวนี้ทั้งหมดนะจะ cover ด้วย part ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมจะมี cover ในสิ่งที่เรียกว่า สิ่งแป๊บนึงนะ มันจะมี SLI นะครับผม Service Level Indicator SLO นะครับผม Service Level Objective แล้วก็ SLA นะครับผม Service Level Agreement นะครับปั๊บ ไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับผม SLI นะครับผม Service Level Indicator ก็คือเป็นตัวบ่งชี้ว่าอะไรที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการกำหนดตัว Objective ของเราของระบบเราได้บ้างนะครับ แล้ว SLO นะครับผม Service Level Objective ก็คือว่าเรา expect ว่าให้ระบบของเราเนี่ย มีแบบการทำงานแบบไหนนะครับ ก็ตัวอย่างที่เราพบเจอกันได้ก็คือพวกตระกูลของที่เขาระบุว่า availability แบบ 5 9 หรือว่า 3 9 นะครับผม โอเคS 5 9 เนี่ยครับผม 5 9 availability เนาะก็จะเห็นว่าอันนี้นะครับก็จะเป็นในเชิงของavailability ที่รองรับนะครับผมว่าเอ้ยมันสามารถที่จะ down time ได้แบบไหนนะครับผม 5 9 ก็คือตัวนี้นะครับผมต่อปีสามารถที่จะ down ได้ 5 นาทีนะครับ ก็ ขึ้นอยู่กับว่า เราอะ expect ตัว ของ ระบบเราไว้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ไม่ล่มไม่ล่มเลยยิ่งดีนะครับผมเพียงแต่ว่า มันไม่มีระบบไหนที่ไม่เคยล่มนะครับ ก็ อันสุดท้ายนะครับผมก็คือ SLA เนาะ SLO เป็นตัวที่เรากำหนดภายในนะครับ ส่วน SLA Service Level Agreement จะเป็นตัวค่าที่เราจะไปคุยกับตัวของ Client หรือว่า Customer นั่นเองนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับผม โดยส่วนใหญ่แล้ว SLA จะมีค่าน้อยกว่า SLO นะครับ เพราะว่า SLO เนี่ยเป็นตัว Objective ที่เราแบบว่ารองรับ แต่ว่า SLA เนี่ยเราจะแบบ เอ้ย ผ่อนผันให้หน่อยนึงนะครับผม เพราะว่า มันจะทำให้เราแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่อนปลนตรง SLA ได้นะครับ หรือถ้าเกิดว่า เรารู้สึกว่า ระบบเราเทพนะ เราก็เอาให้มัน SLO เท่ากับ SLA เลยนะ ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยผมไม่แนะนำนะที่ผมพูดเมื่อกี้ ก็ผมแนะนำให้เราเซต SLA น้อยกว่า SLO ดีกว่านะครับ ก็คือให้มันเข้มงวดน้อยกว่า SLO นะ ซึ่งคอนเซปต์ตรงนี้ทั้งหมดนะครับผมก็จะเรียกมันว่าคอนเซปต์ของเป็นหนึ่งใน part ของสิ่งที่เรียกว่า SRE นะครับผมหรือว่า Site Reliability Engineer เนาะนี่อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ผมแบบ give knowledge เพิ่มเติมให้ละกันนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจเพิ่มเติมนะครับผมก็จะมีหนังสือที่เกี่ยวกับ SRE เนาะแป๊บนึงนะ SRE book อันนี้นะครับผม Google SRE ก็ถ้าสนใจก็มาอ่านตรงนี้ได้นะครับผมก็เป็น หนังสือ case study แล้วกันนะ ว่าเอ้ยระบบ กว่าที่เขาจะแบบนิ่งมาได้ขนาดนี้ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ ก็ โอเค น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ